สบายดีทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้เนาะมาต่อคลิปนี้สาวนกก็จะพาทุกคนลงไปหาเมเท่าพชรหาเมเทมีเนาะหาความอบอุ่นเขาอ,อีกตึมเพื่อว่าบ่เข้าจาเงาอู้ได้ยินเสียงปอกแปก๊กปอกแปก๊ปกปกันเห็ดอย่างเนาะ คืออันนั้นเครือหัวยาคือพักอย่างเขเจา้าเอินเอินหัวยาเขาเย็นบโบหัวยาอีย,ย,ออาอย่างเหี้นเนาะตนสนุ๊กยังเขาเฮียนกะนยังได้ไปอันขุดนำ้ำเมได้มาค่ายตอนนั้นรูซ่องพันโบ ตอนจะนกไปคุดมาข่อยนะอ mm. น้องจอมที่บอกปั๊มกุกไม้ก็นะเอ้ยเฮ็ดย่างวู้วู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 จ้าเอเฮ็ดย่างเออซอกเครื่องซอกล็อตเอป้าทุกินเนื้อ ปั่นหัางขยะลูกจอมลูกจอมลูกเฮ็ดยังฟันฟืนโอ้อฮิบาฟันฟืนฮะยังจะเอาไม้ดิบเอาไม้แห้งเออลูก ฟันเอาไม่เฮงโอ้เออเอาอันเฮงเะนั้นโอ้มันจังดังใดไม่ดิบมันดังบ่ได้ลูกมันกระหิ่มไม้โอ้ลูกกระซอกฟันเอาอันเฮงหันห่นไม้ตัวใดเป็นตะปั้มหอยจังปัม้ม ไม่ตัวเราเป็นตะปั้มเหาจังปั้มปั้มแล้วเปล่าแล้มันแห้งเขาก็มันจังเอามาเฮ็ดฟื้นอันนี้มัเป็นตะปั้มกระปั้มโอ้พักกันกินข้าวแล้วนเลลูกไม่ได้กินเถอะอยังบ่กินน่ะเต้นสวยหดนี่เต้นสวยหดได้เน็ตเบิง กินบ่ดล่ะบ่ได้กินเอาไว้ซ่านะเออป้าอยู่เฮงั่านไปู้เดียวไปคนเดียวเลยวันนี้ไปเลานเที่ยวตีเล่นเที่ยวเราเห็นตะกะเตนตีเป็นลิ้นอะเมทพเพลตกันเนาะ Liệu hình cái miếng ít không? Bơ. Nhưng mà đây bằng tịt bát mà tịt, tịt tìm. Ô. Oh. Mình nhận anh anh à. Bố bên ta tít. Ô. Oh. เอาออกดึงออกเอ mm hmm. าไว้ติดบาสเป็นบาทจังติดฮะอม่อยายงเกาะ mm hmm. อันนี้นะอันนี้นะเอาติดเห็ดอย่างดึงออกเอาไว้ติดบาทติดนั้นบุดีเปื้อนไหว Hình kiếp ở ăn Đi nhìn mà Phải kiếp ở khương hò hò chăn mà Hình năng hay Hay nì Ồ <laughs> hmm. trời Nè <laughs> anh chôm ở nè sợ anh ở phương Hiền Mới sau nè มีมีเพชรให้เนี่ยเราให้เราให้สิน่ะสิ่นึ่ไปแอนไปเหอนเท้าจันเราให้ให้ให้อีจันบรนไดไปเบิ่งสามเออบันเห็นมูสามจะนได้ไปกินเค้าเด้อกินเ้าบันทิง ลิ้นอยู่บันเทิงเด้อไปเนาะไปบ่ไปกินข้าวกินข้าวอ้ามือนี้อย่างว่าเป็นจะกดวันนั้นไะแต่ละมือส่วนไปแล้วก็ปายกินข้าวได้กินกินลุ่มนี้ก็บอมีหันกินไอ้บันเทิงหัน เนี่ยอาซีนลงมาคั่วให้เรากินนําบ่ปั่นปั่นกันกินแหละปั่นกันกินตัวหนึ่งตัวหนึ่งเขากินตัวหนึ่งไปปั่นกันกินเมื่อวานนี้ก็เอาอันซีนมาเห็ดแห้งไว้ฮะแล้วก็มอบห่างไอเฟืองฮะเข้าไปอันคั่วกินมือเ้าหันเพราะว่าสานุกอะ บอกว่าจีด้นานมาได้เพราะว่ามีเวียกอยูุบาลคนได่นนะมีเวียกอยู่บาลคนได่นแล้วก็ฮะไอเฟืองนั้นเอาซีนเอาอย่างฮะเขาจะาไปขวกินตอนเสาร์ฮะตอนสว่นนสวยแล้วก็เสานุกเขามาวัวากคือเกาขนาะดได้ส่วนหว้ยบอกไว้บ่งมือหน้าจได้อัน ส่วนลูกจ้อมไปเลาะเอาอันเก็บสอเก็บของกินอยู่น้ําป้าน้ําดงอันนี้มาแกงกันแกงรวมมิดแกงมะยุมะยะแซ่บดิจากน้อยละหากันขึ้นไปเด้อส่วนเอาเม็แเผ็ดเด้อ ส่วนกันป้ากินขา้ขาวข้าวกินขาวกิน,น,น,นวาวกเยวบุเข้าเลื้องกันแล้วทุกคนเอ้ยสานกกับเมนเทอร์มี่วายเมียงเมียงวะ่ะเมียงยังจุกแข้งวะ่ะเ <c oughs> มียงจุกแข้งกัน อย่างน้อยล่ິกะยักษ์กินเข้าล่ะกะส่านกันขึ้นไปกินเด้อไปริ้นอยู่บ้นเทิงจะเอแม่งมีอย่างบูเลยมาจกแข้งไว้ดูซ้าตู้กระแตนน่ะบึงเมียนไว้ลูกป หรตัวรออกระป๋อมเอาเขามันกินมันกัดได้ลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกัดลูกได้เอาเขามันกินอยู่นี่มันจะกินเขามันก็ได้กินเมงใหม่ไม่กินโบกินเครียดกินกับแก่ห้าจะกินเหี้มันน่ากินเครียดเลย บ้แม่นมันซอกินเต็มแมงไหมซอกินเตมมนเตุกกระเตนแมงมีอย่างน่าสาลูกเอินแมงอย่างเว็บปักกือเว็บปักกือแม่นบอแ,แม่นแม่นกเอิ่นตุกกระปอมกระป,อม,ปอมตุกกระปอมเออ มณีบ mm ่ไ hmm. ด mm ้อันแต่แต่ว่าสิมาหากําลังใจแล้วเบิ่งเฮือนคือว่าเป็นจะหายเป็นจะกดเฮาเว้าหยังไปเฮ็ดก็เป็นจะหายจับจุดพิเศษของเราได้เนาะก็สิปอยให้เราจะดีก่อนเอาอันอันมาติดๆเต็มนะเอาอันอียงก็อันบักติดบาดอันนั้นน่ะติดเต็มนะแล้วเราจะดีก่อนจังกีบอกเราเอาออก กำลังใจาหายฮะนะนเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วอืมป้อยมันเลยลูกลูกจอมลูกจอม จากน้อยให้ไปแกงมักฮุ่งนํากันเนาะไปฮ็ดแกงมักฮุ่งฮาวป๊อกคนละนุวยเนาะมักฮุ่งอันเฮามาเก็บนะลูกเฮาอันเฮามาเก็บเฮาจีแกงมักฮุ่งอันนี้กินมือซวยเฮาไปแกงน้ากันเนาะลูกเนาะอืออาอจากใจแหละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้สซวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กอนเนะเาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้แซนกขอกล่าวคาว่าสบายดี